คุณผู้ชมครับในที่สุดภารกิจของ3ผีก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับแหมดินก็ดีใจจริงๆที่ผีทั้ง3ตนนั้นมองประเทศบันตราปุระออกมาด้วยรอยยิ้มแล้วก็สบายใจแล้วนะครับไปไหนต่อเดี๋ยวมาดูกันนะครับในขณะเดียวกันนะครับมีข่าวดีมาแจ้งจากราชวงศ์วิเรนทรามันตรานะครับส่งจดหมายมาถึงผู้ชมทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้ทาง YouTube และ TikTok ช่อง Pacharapapon นะครับเรียนเชิญทุกคนมาร่วมพิธีสยุมพรหรือว่างานแต่งงานของ2เจ้าชายก็คือเจ้าชายเชียทัศน์กับนิลปัตและเจ้าชายกิริตกับนวลเนื้อแก้วเขาจะแต่งงานพร้อมกัน2คู่เลยนะครับที่บริเวณราชวังมันตราปุระครับคุณผู้ชมที่สะดวกก็ไปที่ประเทศมันตราปุระนะครับหรือว่าสามารถพิมพ์แสดงความคิดเห็นร่วมยินดีกับทั้ง2เจ้าชายนะครับ2คู่ได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าเกิดไม่สะดวกที่จะไปก็เกาะติดการถ่ายทอดสดทางหน้าจอช่องวัน31วันพฤหัสบดีที่17มีนาคมเวลา 20:20 น.เป็นต้นไปก็เกาะติดไปด้วยกันนะครับเพราะว่านี่เป็นตอนสุดท้ายของละครสิเน่หาส่าหรีแล้วนี่คือช่วงของการวิเคราะห์เจาะลึกละครนะครับและดินชวนติดตามตอนสุดท้ายไปด้วยกันครับคุณผู้ชมสวัสดีครับต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่วงละครไทยกับดินที่ YouTube และ TikTok ช่อง Pacharapapon สามผีครับคุณผู้ชมในท้ายที่สุดภารกิจของการปกป้องตราแผ่นดินดารามรกตและประเทศมันตราปุระได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับคุณผู้ชมสองผีคือมหาราชานารายันและเจ้าชายสรันจีก็แบ่งกันในการดูแลเขาวงกตหรือว่าป่าแมกโนเรียที่ราชมาตาสริตาเขาได้สร้างขึ้นส่วนเจ้าชายสรันจีก็ดูแลตราแผ่นดินดารามรกตนะครับแต่วันนี้ก็ได้มีการส่งมอบเรียบร้อยแล้วในขณะที่ราชมาตาสริตาก็แบ่งงานนะครับมาดูพื้นที่ในวังนะครับปกป้องลูกหลานแล้วก็มีการเชื่อมต่อนะครับผ้าสารีเชื่อมต่อทุกสิ่งทุกอย่างให้มาสู่ตราแผ่นดินเมื่อวันนี้ภารกิจเสร็จสิ้นลงแล้วนะครับทั้ง3ผีจะไปไหนต่อได้ครับคุณผู้ชมก็ต้องไปเกิดนะครับตามความเชื่อของมันตรายังคงมีการเวียนว่ายตายเกิดอยู่เหมือนกันนะครับน่าจะไปสู่ภพภูมิที่ดีคุณผู้ชมคิดเหมือนดินไหมครับซึ่งวันนี้นะครับเมื่อเขาหมดห่วงไม่มีห่วงแล้วคือที่ผ่านมาเขาผูกจิต ไว้กับเขาวงกตไว้กับประเทศมันตราปุระนะอย่างที่หมอผีมากัสบอกแต่วันนี้เมื่อหมดห่วงแล้วไม่จำเป็นต้องผูกจิตเขาไปสบายครับคุณผู้ชมแล้วก็จะไปเกิดไปสู่ในจุดที่ดีขึ้นตามสิ่งที่พวกเขากระทำนะครับนี่คือการจินตนาการต่อส่วนคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงก็มาแสดงความคิดเห็นการคิดว่าสามผีเนี่ยจะไปยังไงต่อส่วนในนิยายครับคุณผู้ชมอย่างที่ดินเคยบอกนะว่าจะมีผีด้วยกันเนี่ยสองตนก็คือผีราชมาตาสริตากับเจ้าหญิงอุรวสีซึ่งเป็นคู่หมายคู่มั่นของเจ้าชายสรันจีแต่ว่าในนิยายเนี่ยผีทั้งสองตนจะไม่ได้มามีบทบาทมากมายเท่ากับในละครโทรทัศน์ส่วนเจ้าชายสรันจีโผล่มาในช่วงท้ายเลยนะครับแต่ว่าก็พบเป็น ร่างโครงกระดูกนะครับซึ่งพอหลังจากเสร็จอะไรต่างๆแล้วเนี่ยก็มีการนำร่างที่เป็นโครงกระดูกของเจ้าชายสรัญจีมาประกอบพิธีตามความเชื่อของชาวมันตราปุระนะครับคุณผู้ชมก็จะมีความแตกต่างกันฉะนั้นใครที่สนใจนะครับนินก็ยังคงยืนยันว่าถ้าณวันนี้แม้ว่าละครสิเน่หาส่าหรีจะจบแล้วคุณผู้ชมอยากอ่านนิยายนะครับมันมีความแตกต่างกันมากพอสมควรยังคงไปอ่านไปซื้ออ่านได้นะครับมีความสนุกมากๆจริงๆนะครับแล้วก็มีรายละเอียดต่างๆมากมายลองไปซื้ออ่านถ้าเกิดคุณผู้ชมที่สนใจนะครับนี่คือจุดจบของผีที่เกิดขึ้นนะครับแต่ในละครนี้ก็จินตนาการต่ออย่างที่บอกนะครับซึ่งในนิยายเจ้าหญิงอุรวสีมีการกล่าวถึงด้วยนะครับนวลเนื้อแก้วเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ย ก็ไม่ได้เจอนะแต่ว่าโผล่มาในฝันครับคุณผู้ชมมายิ้มให้จากที่ผ่านมามันจะดูเศร้าหมองไปหน่อยมาครั้งนี้หลังจากภารกิจเสร็จเนี่ยมายิ้มแล้วก็ยังบอกด้วยว่าถึงเวลาที่เขาจะต้องไปแล้วก็น่าจะอย่างที่ดินบอกแหละว่าไปเกิดแหละและเขายังทิ้งท้ายด้วยว่าแต่ว่าอีกไม่นานก็จะพบกันซึ่งอันนี้มันทำให้นวลเนื้อแก้วเขาก็จะงุนงงหน่อยแต่ว่าดินก็คิดว่าน่าจะหมายถึงว่าจะมาเกิดในท้องของนวลเนื้อแก้วหรือเปล่าถ้าเกิดเขาจะมีลูกนะครับคุณผู้ชมอาฉะนั้น3ผีคุณผู้ชมมาร่วมแสดงความเห็นกันสำหรับเวอร์ชันละครนะครับคิดว่า3ผีเนี่ยจะอะไรยังไงมาแต่งเป็นเรื่องตามจินตนาการที่คุณผู้ชมคิดเห็นกันก็ได้นะครับเพราะว่าโอ้นี่เราก็ติดตามละครสิเน่หาส่าหรีกันมา2เดือนเต็มๆเลยนะครับคุณผู้ชม14ตอนเต็มที่ใต้คลิปและอย่าลืมนะครับในตอนสุดท้ายมาร่วมพิธีสยุมพรมาร่วมงานแต่งงานของ2เจ้าชายและ2สาวคนแดนไกลกันนะครับคุณผู้ชมอยากแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับละครสิเน่หาส่าหรียังไงก็มาแสดงความคิดเห็นกันเต็มที่ใต้คลิปและอย่าลืมนะครับถ้าเกิดใครที่ไม่สะดวกไปร่วมงานแต่งงานก็สามารถเกาะติดหน้าจอช่องวัน31นะครับวันพฤหัสบดี17มีนาคม 20:20 น.เป็นต้นไปขอบคุณจริงๆครับที่มาร่วมแสดงความเห็นแล้วก็โอ้ทุกความคิดเห็นนะครับบางความคิดเห็นดินอาจจะยังไม่ได้ไปตอบนะครับแต่ว่าเดี๋ยวก็จะไปทยอยตอบและต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับจากที่ทำช่วงละครไทยหรือว่าละครพื้นบ้านมาดินเห็นคุณผู้ชมเนี่ยแสดงความคิดเห็นกันว่าใช้ชีวิตเพื่อรอคอยวันพุธพฤหัสบดีกันเยอะจริงๆครับฉะนั้นก็ถ้าเกิดใครที่คิดถึงนะครับเมื่อละครจบแล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์และแอปพลิเคชันของ iQIYI นะครับคุณผู้ชมและละครเรื่องใหม่จะเป็นเรื่องอะไรสำหรับในช่วงของละครไทยในช่วงของการวิเคราะห์เจาะลึกละครคุณผู้ชมยังสามารถติดตามได้นะครับถ้าชอบในสิ่งที่ดินนำเสนอก็ชวนมาวิเคราะห์เจาะลึกร่วมกันนะครับกดติดตามที่ YouTube และ TikTok ช่อง Pacharapapon เนี่ยลองหาปุ่มในการกดติดตามได้เลยนะครับวันนี้ดินไปแล้วจริงๆนะครับเดี๋ยวพบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ